นี่ชัดเจนเลย พระเยซูกล่าวว่าพระองค์ทรงเป็น
เราเป็น
เราเป็นอะไรดูยอห์นบทที่8ข้อ24ดูสิ
เราบอกพวกท่านว่าท่านจะตายในการบาปของตัวเอง เพราะว่าถ้าพวกท่านไม่เชื่อว่าเราเป็นผู้นั้น ท่านจะต้องตายในการบาปของตัวเอง
สังเกตนะครับพระเยซูบอกว่าเราบอกท่านว่าท่านจะตายในการบาป ยกเว้นว่าถ้าท่านไม่เชื่อว่าเราเป็น จริงๆเราเป็นอะไรล่ะ จริงๆเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะพี่น้องไอ้คำว่าเราเป็นเนี่ย I am เนี่ยในวัฒนธรรมภาษาไทยเราอาจจะเป็นเหมือนคำว่าเราเป็นเป็นเหมือนกับ อะไรล่ะสรรพนามใช่ไหม เราเป็นเป็นคำสรรพนามหรือเป็นคำกริยาแต่ในขณะเดียวกันในวัฒนธรรมภาษาฮีบรูเนี่ยคำว่าเราเป็นเนี่ยในภาษาฮีบรู ก็คือ R J R U ถูกไหมและในภาษากรีกก็คือ ego eimi คำคำนี้พระเยซูกำลังวางในระดับตัวเดียวพระองค์เองกับใคร ที่ปรากฏมากับโมเสสให้เห็นน่ะ
พระยาเว พระยาเว
ท่านชื่ออะไรจงบอกเรามา
เราเป็น
เราเป็น
เราเป็นซึ่งเราเป็น
ซึ่งเรา
อาเยอาเชออาเยหรือในภาษากรีกเขาแปลเป็น ego eimi นะครับก็คือพระเยซูกำลังวางว่าถ้าท่านไม่เชื่อว่าเราเป็นหรือ เราคือยาเวท่านก็จะตายในการบาปของตัวถูกไหมครับเราจะรอดไม่ได้นะถ้าเราไม่เชื่อในพระนามของพระเจ้าถูกไหมครับแล้วเราดูในข้อที่58อีกข้อหนึ่ง
พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าก่อนอับราฮัมเกิด เราเป็นอยู่แล้ว
ครับในภาษาอังกฤษเขาใช้เหมือนกันคำนี้ก็คือว่า I say to you before Abraham was I am และพี่น้องสังเกตดีๆนะครับหลังจากนั้นเขาทำไมข้อ59
59 คนเหล่านั้นจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาจะขว้างพระองค์ แต่พระองค์ทรงหลบเลี่ยงและเสด็จออกไปจากบริเวณพระวิหาร
พี่น้องสังเกตดีๆนะเมื่อพระเยซูบอกว่าก่อนอับราฮัมเกิดเราเป็น แล้วทำให้คนยิวหยิบก้อนหินมาขว้างพระเยซูทำไม
เพราะว่าพระเยซูบอก
เขากำลังบอกว่าเขาเป็นพระเจ้า
ใช่
คำว่าเราเป็นใช่ไหม
ใช่
ทำไมอยู่ยิวต้องเอาหินขว้าง
เพราะว่าเหมือนกับ
เขาเชื่อว่าไม่มีใครเทียบเท่าพระเจ้า
มีพระเจ้าเดียว
เพราะเขารู้ว่าเป็นชื่อพระเจ้าเป็นพระเจ้า
ถูกไหม
ใช่
ดูหลักฐาน เลวีนิติบทที่24ข้อ16
เลวีนิติ
เลวีนิติบทที่24ข้อ16
บทที่24
เราต้องโชว์พระคัมภีร์เขาเห็นใช่ไหมถ้ามีคนถามเราต้องมีหลักฐานให้เขาเห็นว่าอยู่ๆยิวหยิบก้อนหินจะมาขว้างได้ยังไง
ผู้ใดเหยียดหยามพระนามพระยาเวห์จะต้องถูกลงโทษถึงตาย ให้ชุมนุมชนขว้างเขาเสียให้ตาย คนต่างด้าวหรือชาวเมืองก็ดี เมื่อเขาเหยียดหยามพระนามจะต้องถูกลงโทษถึงตาย
ครับพี่น้องสังเกตดีๆใช่ไหม ผู้ใดอะไร
เหยียดหยาม
เหยียดหยาม
เหยียดหยามอะไร
พระนาม
พระนาม
พระยา
พระยาเวห์
พระนามพระยาเวห์สังเกตดีๆนะถ้าผู้ใดหมิ่นหรือเหยียดหยามพระนามพระยาเวห์ให้เอาหินขว้างเขาให้ตาย พระเยซูบอกว่าก่อนอับราฮัมเกิด เราเป็นปุ๊บยิวหยิบก้อนหินจะขว้างเลยฉะนั้นการที่เขาเอาก้อนหินจะขว้างไม่ใช่เขาทำเองโดยพลการนะ มันมีบัญญัติของอิสราเอลมีบัญญัติทางศาสนาพูดเอาไว้แล้วว่าถ้าใครหมิ่นพระนามของพระเจ้าให้เอาหินขว้างเขาให้ตาย ฉะนั้นการที่พระเยซูบอกว่าก่อนอับราฮัมเกิดเราเป็น แล้วยิวเอาหินขว้างแสดงว่ายิวรู้เลยว่าพระเยซูกำลังหมิ่นเขากำลังคิดว่าพระเยซูหมิ่นพระนามของพระเจ้าถูกไหมฉะนั้นเขาคิดว่าพระเยซูหมิ่นพระนามของพระเจ้ายังไงก็เขาเอานามพระเยซูเอานามของพระองค์มาใช้กับตัวเองถูกไหมเราเป็น ego eimi ho on เราเป็นซึ่งเราเป็นนะครับนี่คือคำตอบที่ว่าทำไม พระเยซู ชาวยิวต้องจะหยิบเอาหินมาขว้างพระเยซูนะครับ นี่คือคำถามนี่คือคำตอบนะครับเราพี่น้องเข้าใจแล้วเนาะ โอเคนะครับเอาเราดูใน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่32ข้อ39
เลย
เปรียบเทียบด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
จงดูเถิด ตัวเรา คือเรานี่แหละเป็นผู้นั้น นอกจากเราไม่มีพระเจ้าอื่นใด เราฆ่าให้ตายและเราก็ให้มีชีวิตอยู่ เราทำให้บาดเจ็บและเราก็รักษาให้หาย ไม่มีผู้ใดจะช่วยให้พ้น มือของเราได้
สังเกตไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าในเฉลยธรรมบัญญัติบอกว่าเราเป็นเราเป็นเราเป็นฉะนั้นคำว่าเราเป็นนะครับในวัฒนธรรมฮิบรูก็คือเป็นพระนามของพระเจ้าด้วยแล้วพระเยซูพระองค์ทรงเอาพระนามของพระเจ้ามาใช้กับพระองค์เองสังเกตดูในยอห์นบทที่ทั้งหมดทั้งเล่มเราเป็นความสว่าง ใช่ไหม เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เราเป็นเถาองุ่น ฉะนั้นมีพระเยซูคนเดียวที่พระองค์ทรงใช้คำนี้นะครับผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์ไม่เคยมีใครกล้าใช้คำว่านามเราเป็น นอกจากพระเยซู และพระเยซูจะเป็นใครไม่ได้พระองค์มีอำนาจอะไรที่พระองค์จะไปใช้นามของพระเจ้าถ้าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าเสียเองถูกไหม บางคนอาจจะบอกว่าลูกแต่คำถามคือลูกจะใช้ชื่อพ่อตัวเองเหรอ ถูกไหมครับลูกเป็นแค่ตัวแทนหรืออาจจะเป็นคล้ายแต่ลูกไม่สามารถที่จะใช้ชื่อพ่อได้ ถูกไหมฮะเหมือนผมมาชื่อต้นแน่นอนถ้าผมมีลูกลูกอาจจะบอกว่าเป็นลูกของพ่อต้น แต่ลูกผมจะไม่ใช้ชื่อตัวเองว่าต้น
ใช่
แน่นอนจริงไหม
ใช่
ถ้าหลายคนบอกว่าโอ้พระเยซูเป็นลูกของพระเจ้าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าถ้าฉะนั้นพระองค์มีสิทธิ์ใช้ชื่อของพระเจ้าจริงเหรอลูกที่ไหนก็ใช้สิทธิ์เรียกให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าชื่อด้วยชื่อพ่อของตัวเอง ถูกไหม แต่พระเยซูพระองค์เอานามของพระยาเวห์เอานามของพระบิดามาใช้กับพระองค์ก็กำลังแสดงให้เห็นว่าพระองค์เองนั่นแหละก็คือผู้นั้นถูกไหมเราเป็นผู้นั้นแหละ นะครับ ตามทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ พี่น้องเข้าใจเนาะ ego eimi ข้อที่3พระนามของพระเยซูเป็นนามที่สูงส่งดูในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่10พวกพยานพระเยโฮวาใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขาเทิดทูนพระนามของพระเยโฮวาใช่ไหมแต่ถามจริงๆเถอะนามที่พระคัมภีร์พูดถึง คือนามอะไรที่ต้องได้รับการเทิดทูนเป็นที่สูงสุดนะครับฟิลิปปีบทที่2ข้อที่10
เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก จะคุกเข่าลงกราบพระองค์
อืม
ใช่ไหมพระนามอะไรที่ทุกลิ้นทุกอย่างจะต้องคุกเข่าลง นามอะไรพี่น้อง
ของพระเยซู
พระเยซู
นามของพระเยซูใช่ไหม ที่จะต้องได้รับการคุกเข่าลงแต่ว่าเราดูในอิสยาห์บทที่42ข้อ8ดูสิ
เราคือยาเวห์ นั่นเป็นนามของเรา เราไม่ให้สง่าราศีของเราแก่ผู้อื่น หรือให้คำที่สรรเสริญเราแก่รูปแกะสลัก
เอาล่ะสังเกตดีๆนะอิสยาห์บทที่42ข้อ8บอกว่าเราไม่ให้สง่าราศีแก่ชื่อใครเลย แต่ทำไมฟิลิปปีบทที่2บอกว่า พระบิดาให้ชื่อ
ว่า
กับพระเยซู ที่ลิ้นทุกลิ้นใช่ไหมจะร้องสรรเสริญพระเยซู ขัดแย้งกันไหม ถ้าดูตามทั่วไป
ใช่
ขัดแย้ง
ใช่
แต่ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าเดียวไม่ขัดแย้งก็พระเยซูก็คือองค์นั้นแหละใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เพราะพระคัมภีร์บอกเช่นเราไม่ให้นามใครเลยเราจะไม่ให้เกียรติกับนามไหนแต่ฟิลิปปีบอกว่าให้เกียรติในนามของพระเยซู แสดงว่านามพระเยซูเท่าเทียมกันกับนามยาเวห์หรือพระเยโฮวาเลยนะครับฉะนั้นพระนามของพระเยซูเป็นพระนามที่สูงสุดพระนามของพระเยซูเป็นนามที่บริสุทธิ์พระนามของพระเยซูเป็นนามที่เราต้องเรียกร้องเรียกเป็นศูนย์กลางของชีวิตเป็นสิ่งที่เราต้องรับใช้เป็นนามแห่งความรอดใช่ไหมเป็นนามในการอธิษฐานและเป็นนามที่เต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจนะครับคริสตจักร ร้องเรียกในนามอะไรดู1โครินธ์บทที่1ข้อที่2
เรียนคริสตจักรของพระเจ้าที่เมืองโครินธ์ ผู้ได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์และได้รับการทรงเรียกให้เป็น ธรรมิกชนร่วมกับผู้คนในทุกแห่งหน ที่ออกพระนามพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและของพวกเขา
เห็นไหมครับนามที่เราต้องร้องเรียกคือนามอะไร
พระเยซู
นามพระเยซูในขณะที่พระคัมภีร์อย่างที่บอกอิสยาห์บทที่42ข้อที่8เราไม่ให้เกียรติกับนามไหนเลย แล้วพระเจ้าจะบอกว่าถ้าพระเยซูกับพระเจ้าพระยาเวห์เป็นคนละองค์กัน แล้วทำไมพระเจ้าจึงทำไมข้อนี้จึงบอกว่าเราร้องออกทูลนามของพระเยซูตลอดถูกไหม พวกพยานพระเยโฮวาจะบอกว่าโอ้พวกคริสเตียนไม่ยอมเอ่ยนามพระเจ้าไม่ยอมเคารพพระเยโฮวาแต่ในขณะเดียวกันเราเห็นตลอดในพระคัมภีร์ว่ามีนามเดียวที่คริสตจักรเรียกร้องถูกไหมและร้องเรียกก็คือในนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นพระเยซูแยกออกจากพระเจ้าไม่ได้เพราะพระองค์ก็คือพระเจ้านั่นแหละถูกไหมครับพระองค์ทรงเป็นนามที่เป็นศูนย์กลางคืออะไรมัทธิวบทที่18ข้อ20
เพราะว่า มีสองสามคนประชุมกันที่ไหนในนามของเรา เราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาที่นั่น
เอาละพระองค์จะมาอยู่ท่ามกลางเขา
อืม
ในนามของอะไรเรียกร้องนามอะไร
นามของใคร
นามของเราเราในที่นี้คือใคร
พระเยซู
พระเยซูฉะนั้นนามของพระเยซูจึงเป็นศูนย์กลางถูกไหมครับ
ใช่
ถ้าเราอยู่กัน2คน3คนหรือใครก็ได้ที่ร้องออกทูลนามของพระองค์พระองค์ก็จะประทับอยู่ท่ามกลางคนนั้นท่ามกลางที่นั่นฉะนั้นพระนามของพระเยซูจึงเป็นศูนย์กลางของชีวิตของเราอยู่แล้ว นะครับถ้าเราไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์ เราก็ไม่มีใช่ไหมครับไม่มี การสามัคคีธรรมกับพระเจ้า แสดงว่าถ้าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าพระองค์มีสิทธิอำนาจอะไรที่พระองค์จะอยู่ท่ามกลางนั้น
อืม
อย่าลืมว่าเป้าหมายของมนุษย์เป้าหมายของอิสพระเจ้าคือเราต้องให้เกียรติกับพระเจ้า แต่ในขณะเดียวกันพระเยซูพระองค์ทรงวางตัวเองไว้ในระดับไหน ที่พระเยซูบอกว่าถ้าใครเอ่ยนามเรา เราจะอยู่ที่นั่น ทำไมพระเยซูไม่บอกว่าผู้ใดเอ่ยนามพระบิดาของเราเราจะอยู่กับเขาถูกไหมแต่พระเยซูบอกว่านามพระเราคือตัวพระองค์เอง
อืม
พระองค์จะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น ถ้าพระเยซูชี้เราไปที่พระเจ้าพระองค์จะพูดแบบนี้ไหม ไม่ถูกไหมถ้าพระองค์เป็นเพียงแค่ผู้รับใช้หรือเป็นผู้ที่เป็น ลูกของพระเจ้าในอีกสถานะหนึ่งพระองค์ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนี้ถูกไหมพระองค์ต้องบอกว่าผู้ใดทูลอธิษฐานหรือผู้ใดร้องทูลออกนามพ่อของเรา
อืม
เราจะอยู่กับเขาแต่พระเยซูบอกว่านามเรา
ใช่
เราจะอยู่ที่นั่น พระเยซูเป็นใครจึงกล้าวางชื่อของพระองค์เอาไว้ให้เราเรียกร้อง ให้เรานมัสการให้เราประชุม
อืม
ถ้าพระองค์ไม่ใช่ พระยาเวห์เสียเองถูกไหมครับ ยอห์นบทที่1ข้อที่12เราจะได้รับความรอดเพราะอะไร ยอห์นบทที่1ข้อที่12
แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า
เห็นไหมครับเราได้รับความรอดเพราะนามของใคร
ของ
ของพระเยซู
พระเยซู
ของพระเยซู ฉะนั้นถ้าเราเอาแต่พระเยโฮวาหรือพระยาเวห์แต่ถ้าเราไม่ยอมรับพระนามของพระเยซูเรารอดไหม
อืม
ไม่รอดฉะนั้นพวกพยานพระเยโฮวารอดไหม <laughs> พวกนี้เอ่ยแต่นามพระยะโฮวาแต่ไม่ยอมเอานามพระเยซูเลยแต่จริงๆเขาบอกว่าเขานับถือพระเยซูแต่จริงๆพระเยซูก็เป็นเหมือนแค่ องค์เล็กๆหรืออีกถอยหนึ่งที่เอามาอ้างเฉยๆแต่พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าเราจะได้รับความรอดหรือได้รับเป็นบุตรของพระเจ้าก็คือเราต้องยอมรับพระนามของพระเยซูคริสต์ถูกไหมครับฉะนั้น พระนามของพระเยซูเป็นใครถ้าช่วยเราให้รอดได้ถ้าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าเสียเองถูกไหม ถ้าพระองค์เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาชื่อนั้นจะสำคัญทำไมไม่เป็นชื่อพระเจ้าพระบิดาไปเลยถูกไหมครับแต่ชื่อพระองค์ทรงสำคัญและเกี่ยวข้องกับความรอดด้วยก็แสดงว่าถ้าเราเชื่อในพระเจ้าเดียว พระเยซูก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวนั้นถูกไหมเท่าเทียมกันกับองค์นั้นหรือพระองค์ทรงเป็นผู้นั้นแหละเราเป็นผู้นั้นนะครับเราดูอีกเอากิจการบทที่10ข้อ43ครับ
ผู้เผยพระวจนะทั้งหลายย่อมเป็นพยานถึงพระองค์ว่า ทุกๆคนที่เชื่อถือในพระองค์นั้น พระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของเขา เพราะพระนามของพระองค์
เราเห็นไหม เราได้รับการโปรดบาปเพราะนามของใคร
พระเยซู
พระเยซูถูกไหมครับพระเยซูก็พูดเองใช่ไหมตั้งแต่ที่พระองค์ทรงพูดเอาไว้ว่าในยอห์นบทที่8ข้อ24ถ้าท่านไม่เชื่อในว่าเราเป็นผู้นั้นท่านจะไม่ได้รับการอภัยบาป แล้วพระเยซูเป็นใครล่ะพระองค์จึงสามารถที่จะให้อำนาจในการอภัยบาปให้ความรอดกับเราได้ถ้าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าเสร็จถูกไหม ผมเป็นใครนะผมไปอยู่ๆผมจะไปยกไปให้อำนาจคนอื่นได้ยังไง ถูกไหม ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าเดียวจริงๆ พระนามของพระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยเราให้รอดได้ และพระเยซูก็ผู้วางพระองค์ทรงวางฐานะตำแหน่งของพระองค์ว่ายังไงศาสดาพยากรณ์ผู้เผยพระวจนะทั้งหมดชี้ไปที่พระองค์ถูกไหมฉะนั้นพระคัมภีร์ทั้งเล่มทั้งหมดนะครับ เป็นพยานถึงความรอดในพระเยซูคริสต์ ถ้าเรามีพระคัมภีร์แต่ถ้าเราไม่ยอมรับความเป็นพระเจ้าของพระเยซูสิ่งเหล่านั้นไม่มีประโยชน์เพราะศาสดาพยากรณ์และพระเจ้าของพระเจ้ากำลังชี้ให้เราเห็นถึงพระเจ้าผู้ซึ่งเป็นศูนย์กลางถูกไหมและพระเจ้าที่เป็นศูนย์กลางนั้นตลอดพระคัมภีร์ทั้งหมดเราเห็นแล้วว่าเป็นพยานถึงใคร ถึงพระเยซู มีครั้งหนึ่งฟาริสีไม่ยอมตามพระเยซูไม่ยอมเชื่อพระเยซูพระเยซูบอกว่ายังไง พระคัมภีร์ทั้งหมดเป็นพยานถึงเรา ท่านค้นดูพระคัมภีร์เพื่อจะมีชีวิตนิรันดร์แต่เราอยู่ที่นี่ท่านไม่เชื่อเพราะพระคัมภีร์เป็นพยานถึงพระองค์หนึ่งสิ่งดีๆใช่ไหมถึงถ้าเรามีพระคัมภีร์ถ้าเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแต่ถ้าเราไม่ยอมรับในตัวพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้นั้น เราก็ไม่มีชีวิตนิรันดร์ถูกไหมเพราะพระคัมภีร์เป็นพยานถึงพระเยซูนะครับและพระองค์ทรงเป็นอะไรให้กับเราอีก พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างดูสดุดีบทที่27ข้อที่1
พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่าง และความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า
พระคัมภีร์สดุดีบทที่27ข้อ1บอกว่าพระยาเวห์เป็นอะไรนะฮะ
ความ
ความ
เป็น
สว่าง
สว่าง
ความสว่างเอ๊ะแล้วอะไรเราดูในยอห์นบทที่1ข้อที่4เอาข้อนี้นะครับไปพ่วงกับยอห์นบทที่1ข้อที่4
พระองค์ข้อที่ 4บอกว่า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิต นั้นเป็นความสว่างของมนุษย์
พระเยซูเป็นอะไรนะ
ความสว่าง
สว่าง
เป็นความสว่างและความสว่างนั้นอะไร
เป็น
เป็นแหล่งชีวิต
ชีวิต
เป็นแหล่งชีวิตสังเกตดีๆสดุดี 27 ข้อที่ 1 บอกว่า
ยาเวห์เป็นความสว่าง
พระยาเวห์เป็นความสว่าง
ความสว่าง
แต่ยอห์นใช่ไหมบทที่ 1 ข้อที่ 3 ที่ 4 บอกว่า พระเยซูทรงเป็นความสว่าง พระเยซูจะเป็นความสว่างได้อย่างไรถ้าพระเยซูไม่ใช่พระยาเวห์ถูกไหม แล้วอย่าลืมว่าแสงสว่างพระยาเวห์เป็นแสงสว่างที่ส่องกับมนุษยชาติแล้วคัมภีร์ยอห์นก็บอกว่าพระบุตรหรือพระวาทะนั้นเป็นแสงสว่างของชีวิตทั้งมวล เราจะมีชีวิตได้ยังไงถ้าเราไม่มีพระเจ้า และถ้าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าพระองค์จะเป็นความสว่างของชีวิตได้ยังไง เห็นไหมครับเข้าใจแล้วยัง เข้าใจแล้วนะ